ต้นไม้เยอะจังเลยเนาะพี่บิว
ไม่ใช่แค่เยอะอย่างเดียวนะคะ ยังใหญ่อีกด้วยล่ะค่ะ
โอ้โห ถ้าในกรุงเทพมีแบบนี้ก็ดีเนาะครับคุณลุง
โอ้แน่นอนเลยทำให้ลุงเนี่ยนั่งนึกถึงบ้านบ้านนอกที่ลุงเกิดนะนะ และตอนตัวเล็กๆโตขึ้นมาเนี่ยลุงก็มีต้นไม้ใหญ่อย่างเนี้ยขณะเดียวกันตามรั้วเนี่ยมีผัก สวนครัวมากินได้ด้วยแล้วก็มีเป็นพืชสมุนไพรด้วย
ผักริมรั้วเหมือนในโครงการผักสวนครัวรั้วกินได้ที่ออกข่าวใช่ไหมคะ
โอ้ยใช่ชาวบ้านเขามีมานานนมแล้วแต่เขาไม่ได้เรียกอย่างนั้นเท่านั้นเองอ่ะ
พืชผักเหล่านี้เขาบอกว่าสามารถนำมาทำเป็นยาได้ด้วยใช่ไหมคะ
ถูกต้อง
บุ๊กไม่เห็นรู้เลย คุณลุงช่วยเล่าให้บุ๊กฟังหน่อยได้ไหมครับ
ได้สิครับ ความรู้เรื่องพืชผักของชาวบ้านเนี่ยมีมานานกว่าเจ็ดร้อยปีแล้วล่ะนอกจากนี้เนี่ยยังมีการนำพืชที่มีอยู่ตามธรรมชาติมาทำเป็นยารักษาโรคด้วยโดยแทบทุกหมู่บ้านจะมีผู้รู้ที่เขาเรียกกันว่าหมอยาแล้วก็ไอความรู้เหล่านี้เนี่ยยังมีการถ่ายทอดสืบต่อกันมาจากรุ่นสู่รุ่นจนถึงปัจจุบันด้วยล่ะ
แล้วอะไรเป็นพืชพื้นบ้านบ้างล่ะครับคุณลุง
พืชพื้นบ้านที่มักจะใช้ในชีวิตประจำวันเนี่ยแบ่งออกเป็นพืชสมุนไพร พืชอาหาร พืชที่เขาใช้ย้อมสีหรือว่าแต่งสีในการประกอบอาหาร พืชที่มีพิษ และสุดท้ายก็คือพืชที่ใช้ในงานหัตถกรรมค่ะ
แล้วเราจะรู้ได้ยังไงล่ะครับว่าพืชแต่ละชนิดเนี่ยจัดเป็นประเภทไหนครับ
กลุ่มที่เป็นพืชสมุนไพรที่ใช้รักษาโรคอะนะมีมากมายหลายร้อยชนิดอย่างเช่นบอระเพ็ดที่มีรสขมๆไงใช้รักษาแก้ไข้ก็ได้ขับปัสสาวะก็ได้มะตูมนะใช้ได้ทั้งใบแล้วก็ผลของมะตูมแก้ท้องเสีย
ส่วนพืชที่ใช้ในการประกอบอาหารเนี่ยก็มีเยอะแยะเลยนะคะ อย่างเช่นหน่อไม้ที่ได้จากต้นไผ่ สตอหรือว่าลูกเนียงที่ทางภาคใต้ใช้จิ้มกินกับน้ำพริกค่ะ หรือว่าใบขี้เหล็ก ดอกแคชะมวง เขาก็นิยมนำจะมาทำเป็นแกงกินกันค่ะ
แล้วส่วนพืชที่ใช้ให้สีที่บุ๊กเคยเห็นเนี่ย อย่างเช่นขมิ้นใช้ทาหัวนาคตอนที่บวชเป็นพระใช่ไหมครับ
ใช่แล้ว แต่ก็ยังมีพืชอีกหลายอย่างนะที่ให้สีตามธรรมชาติอย่างเช่นพวกครามหรือห้อมที่ให้สีน้ำเงินเข้มที่ใช้ย้อมเสื้อที่เขาเรียกว่าเสื้อหม้อห้อมยังไงล่ะ
นอกจากนี้นะบุ๊กก็ยังมีพืชบางชนิดที่มีพิษ อย่างเช่นพวกบอน จะมีน้ำยาง ถ้าเกิดใครโดนเข้าเนี่ยจะทำให้ระคายเคืองหรือว่าคัน
ส่วนพืชที่ใช้ในการจักสานหัตถกรรมก็คงเป็นพวก ย่านลิเภา กระจูด หมาก แล้วก็ไผ่ใช่ไหมครับ
อ้าวไหนบุ๊กบอกว่าไม่รู้เรื่องไงล่ะ
ใช่ค่ะ เห็นช่วยคุณลุงเล่าได้เป็นเรื่องเป็นราวเลยนะคะเนี่ย
อ้าว ก็บุ๊กจำได้ว่าพอฟังคุณลุงเล่าไปแล้วบุ๊กก็จำได้ว่าบุ๊กเคยอ่านในหนังสือสารานุกรมไทยสำหรับเยาวชนโดยพระราชประสงค์ในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวครับ
สารานุกรมไทยสำหรับเยาวชนโดยพระราชประสงค์ในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ลุงก็อ่านจากสารานุกรมไทยเหมือนกันล่ะ
<laughs>